ดิฉันจะสร้างบ้านอะไรดี ฉันยังคิดไม่ออก <laughs> สร้างคุก <laughs> สร้างคุกให้ลุงพล ระดับฝีมือสถาปนิกแล้วนะคะ คือเอียงนี่ ทำไมเลียนแบบบ้านฉันคะ <laughs> ไม่ไหวเลย เดี๋ยวจะสร้างสระส่วนตัวในบ้านให้ดูนะคะ คุณดูถูกฉันเกินไปแล้วนะ ไปเลี้ยงปลาทองแล้วไม่รอดค่ะ มีแต่ตายหมด สร้างให้รอดก่อนเถอะ <laughs> ไม่รู้ออกมาจะเป็นบ้านหรือเปล่า ตอนนี้ดิฉันไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อ ไปก็สร้างไปเรื่อยๆ จกค่ะ ต้องมีกระจกสวยๆ กระจกสีอะไรดี สีแชมพูไม่เข้ากับบ้านเอาซะเลย ใส่ไปเถอะ เฮ้ย คีปเปอร์ออกไป มาพังบ้านฉันนะ นี่ นี่เดี๋ยวจะสร้างสวนข้างๆแบบนี้ ติดกระจก กระจกแบบใส ไม่รู้อัดไปจะได้ยินเสียงคุณเจนหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ยินเสียงก็แปลว่าฉันพูดคนเดียว อุ้ย อะไร <laughs> อู้ย นี่ ก็เราจะมีสวนภายในบ้านนะคะ สวนตรงนี้หาดอกไม้มาปรุงไว้ก่อน ใส่ปะการังได้ไหม เราน่าจะตั้งเวลานะคะ คุณเจน ถ้าฉันไม่ตั้งเวลานี่คุณจะสร้างไปชั่วโมงหนึ่งนะคะ ไม่ค่ะ เราตั้งนอก นอกอันนี้ก็ได้ นอกเกมก็ได้ อันนี้รอบนี้เราแบบ ชิวๆไปก่อนนะคะ คุณเจนดูจริงจังเกินไป <laughs> จะสร้างเป็นคฤหาสน์ใหญ่ๆแล้ว โอ้โห สุขสันต์มากเลยค่ะ บ้านใหญ่มากเลย <laughs> ยัง หลอนมากเลย หลอนตัวเองมากเลย ดีนะ คุณเจนไม่ใส่สบงมา อ๋อ นี่ไงดิน หามาตั้งนาน เฮ้ย ไปอยู่ใส่มา นี่ใส่ไป อันนี้อะไร ใส่ไป เฮ้ย ฟักทองเหรอ เอาออกดีกว่าไหม เอาออกก่อนฟักทอง คงดอกไม้แบบนี้ นี่ไงสวนดอกไม้ดิฉัน มีอะไรสวยบ้าง สาหร่ายวากาเมะ อะไรเนี่ย นี่ถ้าจะสวยนะ สาหร่ายวากามิ เอาใส่ไม่ได้ อันนี้อะไร อุ๊ย แล้วจะใส่ปลาลงไป มีปลาฉลามไหม ใส่ประยุทธ์ลงไป ใส่ประวิตรลงไปด้วย ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ ทำไมมีแต่ปลาวะ ปรินาบอกว่าให้ฉันขอลาก่อนค่ะ ตอนนี้เขาก็ได้เข้าวงการ ติ๊กต็อก ไปแล้ว จะโดนไหมเนี่ย <laughs> ดูไว้นะคะ สถาปนิกระดับโลกของดาวพลูโต เดี๋ยวเราสร้างเสร็จให้ ให้คนดูโหวตไหม แต่ไม่รู้คนจะดูหรือเปล่า คนไม่ดูแล้วก็โหวตเอง โอเค โอเค เห็นละ ขอบคุณมากนะคะ นี่ นักกีฬาอีสปอร์ต Minecraft ว้าว อะไรครับเนี่ย ดวงอาทิตย์มันมาตอนไหนครับเนี่ย นี่เหรอ เราต้องให้น้ำมันเสมอกัน วิสวยมากเลยอ่ะ ขอชื่นชมสักหนึ่งนาที ไม่ใช่ค่ะ คุณเจนอย่ามายุ่งกับของฉันนะคะ โอ้โห อะไรเนี่ยคุณเจนสร้างใหญ่จนเลยบ้านฉันมาแล้วเนี่ย เฮ้ย ซอมบี้น้ำมันมาจากไหนเนี่ย ใช่ไหมมึงซอมบี้น้ำ อุ้ย นี่ไง ซอมบี้น้ำ ใช่ไหม เอ้า มันมาอยู่บนบกได้ไง ใส่น้ำไหลตรงนี้ต่อไป น้ำไหล อุ้ย อุ๊ย ช่วยด้วย บ้านฉันน้ำท่วมแล้วเนี่ย ตักน้ำขึ้นยังไงนะทีนี้ นี่ ถึงไม่รู้ที่มาของน้ำก็เถอะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้ย ฉันกำลังสร้างประตูอยู่ค่ะ ใจเย็นๆนะคะ คุณนี่ก็มัวดูบ้านฉันไม่ดูบ้านตัวเองเลย สงสัยบ้านฉันสวยเกินไป โอ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวกูไปพังบ้านมึงเด้อ บ้านโคตรมืดเลย คุณเจน คุณเจนทำไมอยู่ที่มืดๆแบบนั้น มันผีเลยคะ ฉันว่าน้ำมันไม่ค่อยเรืองแสงเท่าไหร่นะ ฉันคิดว่าน้ำควรเรืองแสงนะคะ ตอนกลางคืนมันก็จะมืดมากๆเลย เห็นแต่แสงจันทร์ ฉันคิดว่าน้ำมันควรมีอะไรสักหน่อย อุ๊ย ทำไมน้ำมันทะลุมาวะ อือ อือ เดี๋ยวทำบ่อน้ำอยู่ตรงนี้เลย อือ อือ รำคาญ ใส่คิ้วให้บ้านก่อน ตอนนี้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ บ้านคุณเจนถึงไหนแล้วคะ โอ้โห บ้านคุณเจน <laughs> ดิฉันเรียบง่ายแต่สวยงามค่ะ ตอนนี้จะทุ่มละ จะทุ่มแล้วนะ ป้า เดี๋ยวนะ โอ้ มันต้องห้อยนะจ๊ะ ฉันก็ไปปรุงแบบนั้นก็ปรุงไม่ได้อะ อุ้ย <laughs> ใจร่มๆไว้ค่ะ ใจเย็นๆค่ะ บ้านเราจะออกมาสวย ลมหายใจเข้า ลมหาย ใจอ่อน คุณเจน จะเสร็จหรือยัง คุณเจนยังไม่เสร็จ คฤหาสน์ของเขามืดมากเลย เหมือนคฤหาสน์ผีเลย ทำไมดินมันคนละรุ่นกันเนี่ย มันมีดินโล้นกับดินมีผม ไม่ต้องใช้ดินโล้น นี่ดินโล้น ฮะ <laughs> ให้เรียกว่าอะไรล่ะ ดินคนละ ดินคนละแบบ อ๋อ ดิฉันคิดว่าดิฉันอัดเป็นชั่วโมงแล้วนะคะ พวกเราสร้างบ้านตั้งแต่ประมาณห้าทุ่มนะ ตอนนี้ประมาณ ประมาณเที่ยงคืนนะคะ ใช้เวลาสร้างบ้านประมาณสองชั่วโมง ตอนนี้คุณเจนเถียงกับแมงมุมอยู่ค่ะ เถียงไปเถียงมาเขาอาจจะแต่งงานกับแมงมุมก็ได้ เจ้าสาวของแมงมุม กับคฤหาสน์สุดหรูของเขา โดยมีฉันเป็นขี้ก้างอยู่ข้างๆนี่ ผมไม่รู้ ก็บอกไปแล้วไงผมไม่รู้ คำคมของบ้านฉันคือ เน้นสวยงาม ฮะ คำคมบ้านฉัน <laughs> โอ๊ย กูก็สิเว้า บ้านฉันก็คือ เน้นสวยงาม ไม่เน้นอยู่อาศัยนะคะ อะไรวะเนี่ย อันนี้มันบันไดรถไฟนี่ โอ้โห ดูบ้านคุณเจมส์สิคะ โอ้โห ใหญ่มากเลย นี่ไม่เรียกว่าบ้านหรอคะ นี่เรียกว่าคฤหาสน์ ส่วนบ้านฉันนะคะ สวยมากเลย จะทำระเบียงข้างบนนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะให้ขึ้นยังไงนะคะ แต่ขอทำระเบียงข้างบนไปก่อน แล้วมันจะขึ้นยังไงล่ะทีนี้ มันไม่มีบันไดอ่ะ โอเค แล้วฉันจะล้อมยังไงเนี่ย ไม่ต้องล้อม สระว่ายน้ำอันนี้ เผื่ออยากกระโดดฆ่าตัวตายตรงนี้ ไม่ใช่ละ เฮ้ย ดูมังกรสิ มังกรมีข้างบนด้วย นี่ไงมังกร ไหน ไหน ผี ไหน นี่ฉันจะไปดูผีซ่อมบ้านก่อนว่ามันเป็นยังไง ผีซ่อมบ้าน <laughs> ไหนคุณเจผีซ่อมบ้านอยู่ไหน จะได้ยินว่าผีซ่อมบ้านนะ <laughs> โอ้โห คุณเจน คุณเจนจะเลิศหรูอลังการอะไรขนาดนี้ มาดูข้างๆ <laughs> มาดูป้าข้างบ้านสิคะ อะไรเนี่ย โอเค ใช่ไหม อ๋อ รู้ละ รู้ละ อ๋อ ใส่น้ำ นี่ไง ได้แล้ว ขอบคุณมากนะคะคุณเจน พอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณเจน อันนี้ก็จะเป็นวิวของน้ำ ถ้าขโมยจะขึ้นบ้านฉันก็ขึ้นง่ายมากเลยค่ะ เพราะบ้านฉันไม่มีระบบปลอดภัยอะไรเลย มีบันไดตรงนี้ อุ้ย ใจร่มๆไว้ โอเค ขึ้นแล้ว อ๋อ ก็ใส่ ก็อัดเข้าไปเรื่อยๆแหละ บางเทื่อกะ บางเทื่อก็บ่ใส่เพลง เออ บางเทื่อ โอ้ย โอ้ย <laughs> ทะเล เล่นของสูง <chuckles> ขี้บาป คุณเจนไม่ใส่สบงพระแล้วนะคะ <chuckles> น้องไก่มาเล่นน้ำตรงนี้ด้วย เจน เราจะมาดูบ้านคุณเจนกันนะคะว่า บ้านคุณเจนเป็นยังไงบ้างตอนนี้ เขากำลังโคกับดิฉันนะคะ แต่ไม่ได้ยินเสียงเขาหรอกค่ะ เดี๋ยวฉันจะอธิบายให้ฟังนะคะ คุณเจนอยู่ไหนแล้ว โอเคค่ะ คุณเจน ไหน โอเคค่ะ คุณเจนกำลังถ่ายรูปนะคะตอนนี้ เรากำลังสั่งดิฉันอยู่ค่ะ คุณเจนกำลังหือกับหมดอยู่นะคะ เขาเพิ่งเข้าหมดได้นะคะ ไว้คราวหน้าพวกเราจะมาโคแบบมีเสียงกันใหม่นะคะ ตอนนี้ก็เกิดผิดพลาดเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าโน้ตบุ๊กตอนนี้ดิฉันได้หายไปแล้ว เพราะว่าฉันใช้คอกับคุณเจนโดยใช้โน้ตบุ๊ก มันเปลี่ยนยังไง ฉันเปลี่ยนไม่เป็นนะคะ ฉันเปลี่ยนโหมดเอาชีวิตรอดไม่เป็น คุณเจนก็ตกแต่งรอไปนะคะ ให้เวลา สามสิบ นาทีนะคะ <chuckles> เพราะตอนนี้เราสร้างมาประมาณ สาม ชั่วโมงแล้วค่ะ ฉันคิดว่าข้างนอกบ้านคุณเจนอาจจะหรูนะคะ แต่ข้างในฉันคิดว่ามันเหมือนพิพิธภัณฑ์มากเลย <chuckles> แต่เราไม่ควรจะไปติเขาสุ่มสี่สุ่มห้านะคะ เดี๋ยวเขาตกแต่งขึ้นมา ดิฉันจะกลายเป็นแบบผีไปทันทีไม่มีออร่านะคะ คุณเจนด่าฉันหวดเลยค่ะ ฉันลงไปทุบทอสคุณเจน เล่นกันมาตั้งนานไม่ได้ยินเสียงกัน โอ้โห ไหน ไหนแม่มด ไหน นั่นไงแม่มด โอเคค่ะ มืดมากเลยค่ะ ตอนนี้ประมาณตีสองนะคะ ดิฉันยังไม่นอนนะคะ เราเล่นกันมาตั้งแต่สี่ห้าทุ่มนะคะ <chuckles> อืม ไวมากเลย อุ้ย อะไรครับเนี่ย ตอนนี้ดิฉันรู้สึกว่าเหมือนดิฉันคุยกับผีเลยค่ะ <laughs> ถ้าลงคลิปนี่อย่าสงสัยกันนะคะ เพราะว่าเราคอกันนะคะ แต่ไม่ได้ไม่ได้ยินเสียงคุณเจนเฉยๆ แต่เราคุยกันอยู่ กับบ้านหลังใหญ่ๆแบบนี้ ฉันเลยอยากรู้จริงๆ อุ้ย โอเคเลย เฮ้ย เป๊ะเลยอ่ะทุกคน ข้างๆถึงจะไม่สวยก็เถอะ แต่บ้านฉันก็มีน้ำพุนะ ใช่แล้วค่ะ ในคอมฉันเล่นกระตุกมากเลยอะ เสียดายไอดีมากเลยอะ ไว้โอกาสหน้านะ อุ๊ย เอาอีกละ ฉันซื้อไอดีมาตั้งแพงอะ ฉันคิดว่าเล่นแล้วมันจะคุ้มมาที่ไหนได้เล่นแล้วกระตุก ไว้คราวหน้าฉันมีคอมแพงๆก่อนนะจ๊ะทุกคน คราวนี้เล่นในโทรศัพท์ไปก่อน นี่ปลาเป็นๆแบบนี้ เดี๋ยวฉันจะปล่อยให้ดู เดี๋ยวฉันจะปล่อยปลาให้ดู ปล่อยยังไง <laughs> เฮ้ย ฉันลองกินปลาปักเป้าอะทุกคน เอ้า กินปลาปักเป้ามันเป็นแบบนี้เหรอ ตายแล้ว <laughs> เอ้า เอ้า มันเป็นแบบนี้ โอเค โอเค ได้ละ ได้ละ หายละ จะตกใจหมด โอเค โอเค เดี๋ยวมันหายแล้วเจน ขอบคุณมาก เดี๋ยวนะ มึงโยนปลาปักเป้าให้กูอีกทำไม <laughs> คุณเจนว่าฉันปึกทำไมคะ <laughs> ฉันแค่เล่นไม่เป็นค่ะ ขอโทษค่ะที่จะเล่นไม่เป็นค่ะ เอ้ย ปลาปักเป้า เอาลงเยอะทำไมเนี่ย เอาตีมันออก เอ้ย ทำไมมันหุบแบบนี้ล่ะ ปลาตาบูอ่ะ อ๋อ ปลาเป็นถังอันนี้ <laughs> เดี๋ยวคือปล่อยปลาเป็นๆไม่ได้ใช่ไหม ต้องปล่อยปลาใส่ถังเหรอ มีแค่นี้เหรอปลา ปลาเลยเนี่ย เดี๋ยวปลาทำไมว่ายน้ำแบบนี้ น้ำมันตื้นไป
เป็นความผิดของแก น้ำอะไรเนี่ย
<laughs> เฮ้ยปลาปักเป้าอะไรเนี่ย ปลาอะไรเนี่ย ปลาแซลมอน นี่ต้องมีปลาแซลมอนเยอะๆแล้วล่ะ เดี๋ยวจะทำลาบปลาแซลมอนให้กินนะ ปลาแซลมอนต้องว่ายน้ำตรงนี้ เอา เอา ลงไป เอา ไหลลงไปหมด <laughs> สรุปคือข้างบนเอามาไว้ทำอะไร
เฮ้ยแล้วฉันจะลงยังไงเนี่ยไอโดบ้า
<laughs> คุณเจนคะ ฉันคิดว่าบ่อน้ำพุของฉันมันไม่มีประโยชน์นะคะ ปลามันมาค้างอยู่นี่อ่ะ บอกว่า โอ้ my god นี่มันบ่อน้ำพุนี่มันอะไรเนี่ย โอเค ข้างล่างล่ะ ตกแต่งนิดหน่อย สร้างบ้านแบบนี้มันก็สนุกเหมือนกันนะคะ ดีกว่าไปเอาชีวิตรอดแต่ไม่รอดค่ะ รอบหน้าเราจะมาคุยแข่งกัน รอบนี้ ฉันคุยแบบเงาๆก่อน ฉันคุยกับแม่ซื้อก่อนตอนนี้ บ้านฉันใหญ่ๆแบบนี้ แต่บ้านฉันแคบมาก ที่เหลือก็จะเป็นให้พี่ปาอยู่หมด สีชมพูค่ะ สดใส รอบนี้คุณเจนต่อให้ฉันพูดคนเดียวค่ะ รอบนี้คุณเจนปล่อยให้ฉันเป็นบ้า ปลาทำไมว่ายน้ำแปลกๆเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะออกยังไง เดี๋ยว ได้ข่าวว่าไฟไหม้บ้านคุณเจน ไฟไหม้บ้านคุณเจนเราทำยังไงดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาไฟ หาน้ำมาดับก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำอยู่ไหนวะ เฮ้ย คุณเจนเราแป๊บหนึ่งนะกำลังหาน้ำอยู่ น้ำ ถังน้ำ เฮ้ยเดี๋ยวหาถังน้ำก่อน นี่ไงถังน้ำ <laughs> คุณเจน ตายแล้ว ฉันขอโทษ ฉันไม่ทัน ฉันหาน้ำไม่เจอ เดี๋ยว เดี๋ยวแล้วฉันก็เอาปลาถังน้ำอันนี้มาใส่ ฉันเอาปลามาใส่ ฉันขอโทษนะฉันเอาปลามาใส่ ฉันว่าจะเอาน้ำราด <laughs> อุ้ยเจน ทำยังไง ทำยังไงให้ไฟมันไหม้เนี่ย คราวหน้าต้องคิดสร้างแบบ แบบหินแล้วล่ะ มันถึงไม่ไหม้ <chuckles> คุณเจนมากล่าวหาฉันแล้วค่ะว่าฉันเป็นคนจุด <chuckles> ความจริงบ้านเนี่ยแทบไม่มีอะไรแล้วค่ะ ไม่มีอะไรให้เสียแล้วค่ะ <chuckles> อุ้ย <chuckles> Sorry ค่ะ ฉันคิด ฉันคิดว่าเมื่อกี้ว่าฉันจะเอาน้ำราดใช่ไหม แล้วเลยฉันก็ลงเอาถังปลาไปใส่ <chuckles> ขอโทษจริงๆ เช้าแล้วนะคะ เราสร้างบ้านประมาณร้อยปีแล้วค่ะ แต่ยังไม่เสร็จเลย ตอนนี้ก็ประมาณตีสองสี่สิบหกนะคะ เราสร้างกันมานานมากเลยประมาณสี่ชั่วโมงได้นะคะ ได้แค่นี้นะคะ ฉันตกใจมาก ตอนนั้นฉันว่าจะร้องแล้ว แต่ว่ามันดึกๆแล้วไง ฉันก็เลยกรี๊ดแต่ในลำคออะ คุณเจนนี่แบบ <chuckles> ดีนะไม่กรี๊ดขนาดนั้น คุณเจนนี่ใจตกถึงตาตุ่มแล้วค่ะตอนนี้ เราจะใช้อะไรแทนไฟดี เสร็จแล้ว ปลูกข้าว ลองรอคุณเจน เราจะตกแต่งอีกรอบ ตกแต่งแล้วตกแต่งอีก <chuckles> จะเลยมาบ้านฉันแล้วนะคะ ตอนนี้ฉันก็เหมือนป้าข้างบ้านเขานะคะ คลิปนี้ฉันอาจจะลงแค่ไม่ถึงสิบนาทีนะคะ แต่อันนี้ฉันเล่นเป็นประมาณสี่ชั่วโมงแล้วค่ะ ฉันว่างมากเลยค่ะตอนนี้ เดี๋ยว ฉันจะไม่ปักทอร์ชไว้บ้านฉันดีกว่า ฉันกลัวไฟไหม้บ้านเหมือนคุณเจน เฮ้ย <laughs> ปลามันดิ้นนะ ปลาปักเป้ามาทำอะไรตรงนี้เนี่ย เอ้า ตายเลย เอาดิ้นออกมาอีกละ ออกมาทำไมเนี่ย ออกมาชมธรรมชาติหรือ เอา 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 ดิ้นเข้าไป โอเคค่ะ แล้วเราจะใส่คบไฟ ไม่ใช่สิ อะไรก็ไม่รู้ ที่มันเรืองแสง ใส่ลงไป เอา เอา เราสร้างบ้านเสร็จแล้วเราจะมาผจญภัยกันนะคะทุกคน ถึงโหมดผจญภัยจะเล่นกากแต่ฉันขอบ้านงามไว้ก่อนค่ะ เอาแล้ว ตัวนี้มันก็เดสมอลเล่ค่ะ มันถูกไฟเผาแล้ว มาลองแง่แง่อยู่นี่แหละ แต่มันก็ไม่บินเข้ารังมัน คือว่าถ้าฉันรอคุณเจนสร้างบ้านเนี่ย ฉันสร้างบ้านในหลังหนึ่ง อีกหลังหนึ่งก็ได้นะคะเนี่ย โห บ้านคุณหนูจะปลูกนาข้าวค่ะ อุ๊ย นี่คือศาลา ใช่ไหมวะ อ้าว หายเลย
โอเคค่ะ หลังจากที่พวกเราสร้างบ้านเสร็จแล้วนะคะ ที่จริงดิฉันก็เคยรีวิวมาครั้งหนึ่งนั่นแหละ เลยไม่ค่อยแบบตะลึงอะไรสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าตอนนั้นฉันลืมกดอัดไว้นะคะ ขณะที่ฉันรีวิวตอนนั้น อันนี้ก็มารีวิวใหม่นะคะ นี่อันดับแรกเลยเราจะมาดูบ้านของคุณเจนกัน เดี๋ยวลงก่อน ภายในบ้านของคุณเจนนะคะ ข้างหน้าก็ยังไม่ค่อยตกแต่งอะไรสักเท่าไหร่นะ ก็ยังแบบอันนั้นอยู่ เขาน่าจะมาตกแต่งอีกอยู่ แต่ว่าเขาบอกว่าเขาเสร็จแบบ เออเขาเสร็จหมดแล้วอะ อ้าว ลงบัวปลาเขาเฉย จังหวะที่เรารีวิวนะคะ เราจะไม่แบบลงไปคลิกอะไรสล็อตซองหลองนะคะ เพราะว่าบล็อกอันนี้มันแตกง่ายมาก แตกง่ายกว่าแก้วอีก นี่ มีบ่อน้ำพุด้วย แล้วก็มีปลา ปลาอะไรเนี่ย ทำไมว่ายน้ำแบบนี้ อันนี้ปลาแซลมอนนะคะ ปลาอย่างอื่นภายใน เอา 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 ตกใจหมดนึกว่าใคร อันนี้ก็จะเป็นชาวบ้านนะคะ ฉันรู้สึกว่าคุณเจนจะมาปล่อยชาวบ้านไว้เยอะมากแถวนี้ ไม่รู้ปล่อยไปทำอะไร ชาวบ้านก็เข้าเข้าออกออกอยู่ค่ะ นั่นจะเป็นคนสวนเขานะคะ คนงานเขาก็เยอะมาก ดูภายในสิคะ ภายในก็จะมีแบบหัวกะโหลกอะไรต่างๆ แล้วก็มีโต๊ะคราฟ มีพวกเตาเผาอะไรแบบนี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นคนรับใช้เขานะคะ เป็นแบบคุณเจนดูจะมีผลงานมากเลยนะคะ ภายในของเขาก็จะแบบ โอ้โห มีชุดเกราะเยอะมาก อะไรเป็นซูเปอร์ฮีโร่หรืออะไร <laughs> ในข้างในมีอะไร ข้างในก็แบบเตรียมพร้อมนะคะ เขาพร้อมผจญภัยค่ะ ส่วนดิฉันก็แบบ <laughs> สวยแต่ข้างนอกแต่ข้างในไม่มีอะไร แต่คุณเจนดูแบบพร้อมมากเลย มีชั้นหนังสือนะคะ ที่หนังสืออ่านส่วนตัวสำหรับลูกคุณหนูของคุณเจน เดี๋ยวนะ ฉันว่าฉันก็ไม่ได้พังอะ <laughs> ฉันว่าบ้านคุณเจนมันโหว่ๆนะคะ เดี๋ยวฉันจะเติมให้นะคะ ฉันว่าคุณเจนน่าจะใช้ไม้อันนี้นะ ดูแต่สีไม้ละ โอเค เอา หวังว่าฉันจะไม่พังบ้านเขานะ โอเค เติมให้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาหาว่าฉันพังบ้านคุณ จังหวะนี้เราต้องระมัดระวังนะคะ ออกไปก่อนค่ะ ฉันจะรีวิวก่อนนะคะ อย่าเพิ่งมายุ่งค่ะ เพราะว่าบล็อกอันนี้มันแบบ มันพังง่ายมากค่ะ แค่แตะนิดเดียวมันก็พังแล้วอะ มันเหมือนกับก่อบล็อกเลยค่ะ ที่ก่อง่ายมาก แต่พังก็พังง่ายมากเหมือนกัน ดูภายนอกนะคะ ก็จะมีแบบกอไผ่อะไรแบบนี้ ดูเขาละเอียดมากเลยนะคะ นี่ข้างนอก อือหือ กอไผ่แล้วก็อะไร บ้านคุณหนูนะคะ บ้านคุณหนูสุดอลังการก็มีแบบข้าวที่ปลูกเองนะคะ สวนข้าวของเขา เรียกได้ว่าเป็นคนที่ประหยัดจริงๆ แล้วก็มีเล้าไก่กับเล้างัวที่อยู่ด้วยกัน <laughs> อยู่ด้วยกันได้ยังไงเนี่ย <laughs> ไก่ที่ไข่ออกมา ภายในก็จะมีของครบเครื่องนะคะ มีปลาแซลมอนอีก แล้วมีต้นไผ่ มีงัวน้อยของเขาจำนวนสามตัว แล้วก็หมูหนึ่งตัว นี่ฉันจะรีวิวอะไรละเอียดขนาดนี้เนี่ย โอเค บ้านคุณเจงก็จะมีแค่นี้นะคะ ฉันคงไม่เข้าไปเล้าไก่ของเขาหรอกนะคะ <laughs> ไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ โอเค หลังจากที่รีวิวบ้านคุณเจนแล้ว มาดูบ้านแสนเรียบง่ายของดิฉันดีกว่าค่ะ เรียบง่ายจริงๆ เรียบไม่มีอะไรเลย งามแต่ข้างนอกค่ะ ภายในบ้านของฉันนะคะ ก็จะมีใครก็ไม่รู้ แขกไม่รับเชิญ แล้วคุณมาปล่อยอะไรใกล้บ้านฉันเนี่ย <laughs> คุณรู้ไหม คนงานคุณเข้ามานอนบ้านฉันเนี่ย แล้วฉันก็ไม่ได้นอนเตียงเลย โอเค ฉันบอกแล้วว่ามันพังง่ายอ่ะ ขอ ขอใช้มือเปล่าก่อนนะ ถึงฉันใช้มือเปล่ามันก็พังง่ายเหมือนเดิม แต่ฉันคิดว่าฉันใช้มือเปล่ามันน่าจะแบบ น่าจะแบบดีกว่าอะไร อะไรของคุณนี่เข้าเข้าออกออกอยู่เหมือนบ้านคุณเลย ออกไปหน่อย <laughs> นี่ไม่ใช่บ้านคุณนะ คุณคนงานคุณเจนเนี่ยเยอะมากเลยค่ะ คุณให้เงินเดือนยังไงคะ ขนาดข้าวคุณยังปลูกกินเองเลย <laughs> แล้วก็ไม่พูด <laughs> อันนี้หยอกๆนะคะ มันให้เกมนี่ อันนี้ก็จะเป็นสวนดอกไม้ของดิฉันนะคะ ฉันเป็นคนรักธรรมชาตินะคะ สวนดอกไม้ แล้วก็ข้างนอกก็จะมีบ่อปลา ส่วนขึ้นไปก็จะมีที่นอนปลาด้วยนะคะ เอา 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 ดิฉันต้องใช้บันไดนะคะ นี่คือที่นอนของฉันค่ะ พื้นที่ของฉันมีแค่นี้นะคะ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวกปลาหมด ดูตรงดาดฟ้า แต่ก็ไม่น่าจะมีอะไรหรอก แต่ก็ให้ดูเฉยๆ นี่คือดาดฟ้าเอาไว้ดูลูกคุณหนูนะคะ ดิฉันในเกมนี้ดิฉันก็เหมือนป้าข้างบ้านนะคะ สะเลาะสะลอง ชอบเนมตลอดอะ <laughs> เอาขึ้นมาได้ไง คุณขึ้นมาได้ไงคะ เดี๋ยวฉันจะช่วยคุณลงเองค่ะ ขอบคุณมากๆ จุดชมวิวนะคะ เราตั้งทิวทัศน์แบบค่อนข้างที่จะดีนะคะ มีภูเขาตรงนั้นด้วยเห็นไหม เป็นเทือกเขาหิมาลัยนะคะ เราก็ไปตั้งมั่วนะคะ โอเค ลงทางนี้เลยละกัน ลงค่ะ ข้างนอกดิฉันก็ไม่มีอะไร เอา เมื่อกี้ฉันวางบล็อกออกนะคะ นี่ไม่ใช่ก้อนขี้นะคะ <laughs> นี่คือบล็อกไม้เมื่อกี้ค่ะ โอเค ฉันก็มีนาข้าวอยู่นะคะ มีนาข้าวนิดหนึ่ง เดินไปก็จะเป็นศาลาการเปลี่ยนไม่ใช่ละ นี่ศาลาเอาไว้นั่ง ไม่รู้นั่งไว้ทำอะไร ไว้ตกแต่ง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ทำไมมันโลโลแบบนี้ โอเค มีศาลา มีแค่นี้ บ้านของฉันมีแค่นี้ เวลาฉันอยากจะขโมยของ ฉันแค่เดินไปแบบนี้ ไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งคะ ดิฉันก็มีกินอยู่นิดนึง โอเค เราให้ดูสวนหลังบ้านดีกว่านะ มันจะเป็นยังไง วิวมันจะออกมาเป็นแบบไหน ก็จะประมาณนี้นะคะ ฉันรู้สึกว่าถ้าไม่มีบ้านคุณเจน ฉันรู้สึกว่าบ้านฉันจะล้าสมัยมาก ดิฉันก็จะให้ดูรีวิวช่วงเช้าและช่วงค่ำเลยนะคะ ช่วงค่ำก็จะออกมาแบบสวยๆหน่อย แต่ช่วงค่ำคุณเจนรู้สึกว่าบ้านคุณเจนจะดูมืดๆนิดหนึ่งนะคะ แต่บ้านฉันก็แบบออร่าสว่างเจิดจ้ามาก ไม่รู้ใส่ไฟไปทำอะไรเยอะแยะ จะสว่างกว่าพระอาทิตย์แล้วเนี่ย เห็นนะมันมองเห็น แต่ถ้าไปบ้านคุณเจน <laughs> ฉันต้องงมหาเอา เฮ้ย งัวน้อยอยู่ตรงไหน นี่มันแครอทหรือ น่าจะแครอทนะ โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้ โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ก็ดีนะคะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ โหวตกันได้นะคะ ถ้ามีคนดูว่าบ้านใครชอบบ้านไหนกว่ากันนะคะ ระหว่างเลิศหรูอลังการกับเรียบง่ายสบายดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ไว้เจอกันกับ Minecraft คลิปหน้านะจ๊ะ